ช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับวันนี้นะครับผมมีโอกาสนะครับมาที่สนามชีจรรย์ กอล์ฟรีสอร์ทนะครับซึ่งวันนี้นะครับทางทีมงานบอกว่าทางสนามชีจันทร์ได้ติดต่อมานะครับเพื่อจะมางานในการเปิดตัวแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับของสนามกอล์ฟชีจันทร์นะครับวันนี้ก็บอกเลยว่าเป็นครั้งแรกของผมนะครับนี่ด้านหลังโอ้โหบอกเลยว่าไฮไลท์นะฮะคือจริงๆผมว่าผมไม่ต้องบอกชื่อสนามก็ได้ท่านผู้ชมก็จะรู้อยู่แล้วว่าสนามกอล์ฟนี้คือสนามกอล์ฟชีจันทร์นะครับซึ่งไฮไลท์ก็คือตามชื่อเลยนะครับตรงนี้มีเขาชีจันทร์อยู่ตรงนี้เลยซึ่งเป็นเรียกว่าเป็น background ที่สวยสุดยอดมากๆนะครับซึ่งวันนี้นะครับบอกเลยอากาศดีมากนะครับไม่ร้อนเลยนะครับมีลมพัดโชยๆสบายๆแล้ววันนี้ มองไปเห็นเลยว่ากรีนสวยมากๆหน้าทางว่าสนามแห่งนี้จะตีสนุกแน่นอนแต่เขาบอกว่าสนามแห่งนี้ layout ก็ไม่ง่ายนะเห็นเหมือนโล่งๆเรียบๆเนี่ยไม่มีอะไรแต่เดี๋ยวนะครับเราไปดูกันนะครับว่าสนามแห่งนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปเล่นกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับก็มาถึงหลุมแรกที่เราจะเริ่มรีวิวกันนะครับหลุมนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นหลุมแรกที่เป็นหลุมไฮไลท์เลยนะด้านหลังนี่โอ้โห คือมาถึงเนี่ยหลุมเนี้ยตีแล้วคุณต้องถ่ายวงสวิงไว้เลยนะฮะว่าตรงเนี้ยจะเป็นภาพของเขาชีจันทร์อย่างชัดเจนซึ่งจริงๆคืออยู่ตรงข้ามสนามนั่นเองนะครับตรงนั้นก็จะเป็นทางเข้าสนามนะครับหลุมนี้ก็ระยะอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบหลาในทีขาว ถ้าทีน้ำเงินอยู่สามร้อยเจ็ดสิบนะวันนี้ผมก็อายุถึงแล้วไงก็เล่นทีขาวได้นะฮะอย่างนี้เดี๋ยวไปลองตีกันนะครับว่าจะลอดตรงทรายสามหลุมนั้นไหมนะครับที่อยู่ดักไว้ตรงใกล้ๆกรีนนะครับอ่ะเติมพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้มานะครับ ตรงนี้เหลือประมาณหนึ่งร้อยสิบหลาประมาณนี้นะครับซึ่งก็มีต้องเจอทรายดักหน้านะครับแล้วก็พูดง่ายต้องตีให้ข้ามไปก่อนและที่สำคัญด้านหลังเป็นเขาต้องตีให้ over นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตีสักร้อยยี่สิบนะครับ น่าจะพอดีกับ sand wedge ผม โอ้โหทะลุไปนิดนึงนะครับโดนเต็มไปหน่อยนะครับ ครับตอนนี้ก็เล่นจบหลุมนี้แล้วนะครับ เรียกได้ว่ากรีนต้องอ่านละเอียดนิดนึง เพราะว่ามีความเป็น slope ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามาเนี่ยถามแค่ดีๆ แล้วก็ speed ไม่ช้านะ ไงเดี๋ยวไปลองเล่นหลุมต่อไปครับ วันนี้ก็เรียกได้ว่าอากาศดีมากนะครับ ปกติเนี่ยเราเห็นช่วงนี้แดดออกเยอะนะฮะ แต่วันนี้ฝนไม่มีนะครับ แล้วก็ด้วยความที่อากาศวันนี้ เป็นความที่ไม่มีแดด แต่ว่าลมสบายเลยวันนี้อากาศดีมากฮะก็ถือว่าโชคดีมากครับเป็นสวรรค์ของนักกอล์ฟนะครับ สนามแห่งนี้ก็เป็นสนามแห่งหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพและห้ามพลาดนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงนะครับหลุมแปดนะครับซึ่งเป็นหลุมที่เรียกได้ว่าเป็นหลุมที่วิวสวยอีกหลุมหนึ่งซึ่งจริงๆที่สนามแห่งนี้นะครับ แทบจะทุกหลุมสามารถมองเห็นองค์พระแบบนี้นะครับได้เลยและที่สำคัญวันนี้เสียดายอย่างหนึ่งไม่มีแดดเนาะถ้าเป็นช่วงเย็นๆนะครับมันจะมีเป็นช่วงที่มีพระอาทิตย์ตกนะครับช่วงเย็นตรงนี้เขาบอกจะสวยมากนะครับเหมือนผมวันนี้ น่าจะไม่เห็นแล้วล่ะเสียดายมากยังไงท่านผู้ชมนะครับที่มีโอกาสมานะครับก็คอมเมนต์กันบ้างว่าช่วงเย็นสวยจริงไหมนะครับหลุมนี้ระยะก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบสาม นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นพาสี่ยาวนะสำหรับแท่นขาวนะถ้าแท่นน้ำเงินก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เรียกได้ว่าดุใช้ได้เลยนะครับแต่ที่สำคัญรอบนี้นะครับเป็นรอบที่กรีนค่อนข้างยากผมเสียไปหลายพัตต์มากนะกับรอบนี้นะแต่บอกเลยว่าเป็นสนามที่สวยและเรียกได้ว่า layout สนุกมากครับ ครับนี่ก็ได้มานะครับเหลืออยู่อีกประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเลยขนาดว่าโดนเต็มๆแล้วนะฮะด้วยความที่มีลมโชยๆมานิดนึงนะครับ layout ก็จะมีทรายซ้ายนะครับและทรายขวาค่อนข้างไกลแต่ว่าอันเนี้ยเน้นเอากลางกรีนให้ได้ก่อนนะครับตีให้โดนดีๆก่อนที่ยากหลุมของคอร์สเนี้ยก็คือในเรื่องของแฟร์เวย์นะครับแฟร์เวย์ค่อนข้างมีความเป็นเนินเป็นอะไรค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเซตร่างกายเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ขวาเลย พอตัวยกขึ้นนิดเดียวนะครับเรียบร้อย <laughs> ก็โอ้โหตีจบไปแล้วนะครับ เช่นเคยครับเราก็จะมีปัญหาในเรื่องช็อตสองนะครับเมื่อกี้ทั้งทั้งที่ตีมากลางแฟร์เวย์นะครับแต่ถึงเวลาปัญหาก็คือเรื่องของการลายที่เรายืนนะครับเพราะฉะนั้นยังไง set up เรื่องการยืนให้ดีนะครับและน้ำหนักขาต้องนิ่งนะครับ เรื่องกรีนก็เรียกได้ว่าตอนนี้กรีนก็มีความสมบูรณ์มากนะครับค่อนข้างเร็ว แล้วก็ slope ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นอ่านลายให้ดีแล้วน้ำหนักอย่าพลาดน้ำหนักเด็ดขาดเพราะถ้าพลาดก็คือจะหล่นมาข้างล่างเลยนะครับ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เล่นจบเรียบร้อยแล้ว สิบแปด หลุมนะ บอกเลยว่าเอางี้บรรยากาศก่อน feeling ของเราได้ที่ได้วันนี้นะครับ จากการที่มาเล่นครั้งแรกนะครับ สนามคุณภาพดีมากๆนะฮะ กรีนนะฮะ พัตต์ไม่มีสะดุดเลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยแฟร์เวย์เนี่ยเนียนมากนะฮะ และ layout เป็น layout ที่เล่นสนุกนะครับ จะมีความกึ่งเขานิดๆในบางรอบนะครับ รอบอย่างรอบรู้สึกกับรอบแรกเนี่ยจะมีความเขาเขามี slope เยอะหน่อย แต่รอบหลังจะค่อนข้างราบๆนิดนึง แต่ว่าสนุกนะ แต่จะบอกว่าทีขาวก็ไม่ได้ว่าจะสั้นนะฮะ เพราะว่าบางหลุมเนี่ยขึ้นถึง สี่ร้อย กว่าเลย นะครับ แต่บางหลุมเนี่ยมีอยู่หลุมหนึ่งนะครับ สองร้อยแปดสิบ ท่านที่ตีไกลมีโอกาสเล่นได้เลยนะครับ อาจจะมีโอกาสด้วยนะครับ ที่จะสามารถตีหนึ่ง on นะครับยังไงก็ตามครับ ถ้าท่านผู้ชมนะครับที่มีโอกาสนะครับมาเล่นแบบผมวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณทางสนามมากๆเลยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อนะครับให้มาถ่ายทำรายการรวมทั้งได้มาตีกอล์ฟแบบนี้นะครับเอออีกเรื่องหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยครับ เรื่องแอปพลิเคชันนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยแอปพลิเคชันที่เปิดตัวตัวใหม่นะครับบอกเลยว่า มันจะมีแอปพลิเคชัน ซึ่งสามารถลิงก์กับอุปกรณ์คล้ายๆ iPad ที่อยู่บนรถนะครับ จะบอกว่าดีมาก ๆ เพราะว่าตัวนี้นะครับใช้จดสกอร์ครับแคดดี้เขาเวลาที่เราเล่นไปเนี่ยแคดดี้จดสกอร์ของของแต่ละคนนะครับแล้วสามารถไปรวมเป็นก๊วนกันได้ด้วย เพราะฉะนั้นคนที่เล่นก๊วนกันนะครับสามารถจะแบบเช็คคะแนนของเพื่อนได้เลยนะครับว่าเพื่อนตีสกอร์เท่าไหร่นะครับนอกจากนั้นสามารถดู layout ระยะที่เหลือได้หมดเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าแอปตัวนี้ดีมาก ๆ และสามารถลิงก์กับโทรศัพท์เราใส่ password สามารถเก็บสกอร์จากในแอปพลิเคชันนี้ได้ด้วยนะครับที่ถามแคดดี้มาแล้วบอกว่า work มาก ๆ ซึ่งเป็นการปรับตัวที่ค่อนข้างดีมาก ๆ นะครับ ตอบโจทย์ของนักกอล์ฟมาก ๆ นะครับยังไงท่านที่มีโอกาสมานะครับ บอกเลยว่าสนามแห่งนี้ไม่ไกลกรุงเทพเลย สอง ชั่วโมงเองนะครับ มีโอกาสนะครับ บอกเลยนะว่าควรจะมาเล่นสักครั้งในชีวิตนะครับ และนอกจากนั้นนะครับ เล่นไปนะครับก็ได้ไหว้พระนะครับจากเขาชีจันทร์ด้วยตลอดเวลาเลยนะครับ เรียกได้ว่ามีความสุขมาก ๆ เป็นสนามกอล์ฟที่ feel good นะครับ เล่นแล้วมีความสุขแน่ ๆ นะครับ ยังไงถ้ามีโอกาสอยากให้แวะมากันนะครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดนะครับของช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ